อ๋อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ วันนี้ กลางคืนรอบแรกเอ้ยกลางคืนครั้งแรกในรอบหลายเดือน ขี่ในกรุงเทพนะฮะโอ้โหน้องเอิร์ธ ลอยพี่อยู่ฝั่งนู้น เฮียปั๊มน้ำมันแม่งเติมกันคนละปั๊ม เดี๋ยวนี้จะไปลองขี่ S1000 แบบปิด traction นะฮะผมยังไม่เคยขี่เลยปกติรถรุ่นอื่นผมปิดหมดเลยนะที่ขี่มา แต่ว่า S1000 นี้ยังไม่ได้ลองอะเพราะว่าผมตอนแรกยังไม่ชินรถยังกลัวอยู่ วันนี้จะไปลองดู ครับพี่ดอน ฮะ
เปิดฝาถังแค่800ไม่ได้
ไอ้ฟุกเหรอ ชิบหายแล้ว อ๋อ นี่เดี๋ยวไปลองแซดดูแบบปิด traction นะเพราะว่า มันจะเลื้อยไงผมกลัวไง ถ้าปิด traction อะแต่วันนี้เดี๋ยวลองดูนิดๆหน่อยๆมันคงไม่เหมือนของ H2 นะฮะที่แบบ ถ้าปิด traction นี่คือขี่อย่างเหี้ยเลยกูแม่งรถคุมรถแทบไม่อยู่อะ ไป <coughs> H2 นี่ใคร คุมไม่อยู่นี่กิ้งแน่นอนนะปิด traction แต่อันนี้มันไม่ได้แรงขนาด H2 ไง แต่จะดูว่ามันเอาเรื่องขนาดไหน แต่เปิดหนึ่งไม่น่าจะได้ฮะ ตอนนี้เปิด traction อยู่นะเปิดไว้7เลยผมกลัว ไม่ห้ามผมก่อนแล้ว โอเคเปิด traction ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปปิดตอนออกทางไกลๆ เฮ้ย นี่วัยรุ่นก็ชวนออกกันเนาะ มันไปไหนกันแล้วอ่ะ มันออกกันแล้ว ยังไม่ออกกันมาเลยอ่ะ ไปเลย ไฟติดยังไฟสีแดงติดแล้วไปก่อนเลย เดี๋ยวลองปิดไอ้ขั้นดูวะกดค้าง เฮ้ยไม่ใช่กดทางนี้ค้างนี่หว่าไอ้กูมึน ออฟแล้วนะเนี่ยมันจะขึ้นสัญญาณเตือน เสี่ยวนะเนี่ย มันจะไม่ช่วยอะไรแล้วหมายถึงแบบล้อสลิปแม่งก็ปล่อยให้สลิปจริงอะ ไม่มีกันยกไม่มีอะไรเลยนะดูบิด โอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่น่ากลัว คือมันจะขึ้นแบบเร็วมากผมว่านะในความรู้สึกของผมนะ คือจริงๆกับความแรงมันก็เท่าเดิมแหละคือ แรงม้าในโหมดที่ผมขี่คือมันก็มาเต็มอยู่แล้วแต่หมายถึงว่า ความช่วยเหลือของมันอะจากตัวรถอะ โอ้เย่ เพราะปกติรถรุ่นใหม่ๆผมยังไม่ค่อยขี่ปิด traction มันทำมาแรงมันทำมาแบบรถมัน แรงอะแต่ผมไม่กล้าขี่อะ ไม่ใช่เมื่อก่อนแล้ว โอ้ย สะกิดก็ลอย โอ้มันหายไปไหนกันหมดวะน่ะ โอ้เย่ ขี่โคตรมันเลยเป็น traction ให้มันไปกันก่อนนะ เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเฮ้ยหน้าจอแบบสปอร์ต โอ้ โอ้หายกันเลยพวกนู้น แวะปิด traction แป๊บเดียวหายใจเลย เขียนไวเหลือเกิน เจอแล้ว คือถ้าทางตรงมาปิด traction มันจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ทางโค้งมันน่ากลัวคือทางโค้งทางโค้งเหี้ยอะไรล่ะทางตรงมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะมันไม่มีการสลิปมันจะน่ากลัวตอนมันจะขึ้นอ่ะผมจะปล่อยเร็วมากเลยพอมันจะขึ้นปุ๊บอ่ะเพราะมันไม่เหมือนตอนที่เราเปิดกันยกไว้อ่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะปิด traction ขี่เนี่ย ทางโค้งเนี่ยผมกลัวมันลื่น เพราะมันไม่ได้เปิด traction ไว้ ดูเกียร์หนึ่ง โอ้โห ล้อมันฟรีทิ้งเลยฮะ เหมือนช่วงออกคอตะพานเหมือนกัน มากันหลายคันเว้ย สะกิดเป็นรอย โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ มันจะรู้สึกเวลาเราเร่งคือมันจะฟรีทิ้งก่อนอะแต่ถ้าเราคุมคันเร่งไม่ดีท้ายมันอาจจะปัดออกซ้ายขวาได้อะไม่น่ากลัว หัวคันมือเลยอะS1000มันสั่นนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาแล้วด้วย กูว่ากูเปิด traction ดีกว่ามึงเนี่ย คือแบบเกียร์สองนี่สะกิดปุ๊บแม่งขึ้นเลย มันที่หาย ตัดสินใจเปิดดีกว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าพอแล้ว traction กูกลับมาหรือยัง กลับมาเถอะ เปิดไว้สัก4 R4 กำลังดี โอ้ยเปิด traction ขี่สนุกกว่าเดิมเยอะแล้วมัน ทำให้รู้สึกว่าแบบรถมัน กำลังมันมาถ้ามันฟรีทิ้งหมดแล้วนะ แต่ถ้า เป็น H2 นี่ปิดแล้วขี่ไม่สนุกอะ ที่ผมเคยลองของไอ้บอสอะ แม่งปิดแล้วแบบขี่ยากเลยอะ เนี่ยเห็นไหมมันจะยังไม่ขึ้นเกียร์หนึ่ง ถ้าเปิด traction อะ โอ้ ไม่ได้กี่เดือนอย่างนี้เป็นเดือนแล้วอะ2 เดือนนั่นแหละกลับ ไปอยู่บ้านเฮียน้ำไอ้สัตว์เอ้ย น้ำอะไรวะ What the fuck ขอล้างถนนนึกว่าฝนตกใจหายแวบกูเพิ่งเช็ดรถ บิดยังไงก็ไม่ขึ้นนะ ถ้าเปิด traction ไว้ หลอมหลอม แต่ต่อไปผมก็คงไม่กล้าเปิดหรอกเอ้ยไม่กล้าปิดหรอกเพราะมันอันตรายนะผมว่า เดี๋ยวนี้พอยิ่งแก่ขึ้นนี่ยิ่งกลัว ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าเมื่อก่อนคือขี่รถ แบบ ยังไงอะ แบบไม่คิดกว่านี้ อันนี้คือเมื่อก่อนคือปิดหมดเลยทุกอย่าง ชอบรถไม่มี ABS ด้วยแต่เดี๋ยวนี้เอา ABS แล้วครับ อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยกูแล้วกัน เกิดมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะปกติผมจะเปิดไว้ถ้าอยากขี่มันๆหน่อยก็ เปิด traction แต่ว่าเปิดไว้ในโหมด -3 -3 มันก็ขี่มันแล้วแต่ถ้าปิดนี่คือแบบ เหี้ย มันที่หมาย นี่ออกมากินหาอะไรกินกันนะ ไม่ได้ขี่ไปไหนไกลๆเลย เซ็งจุงเลย แต่ว่าจริงๆก็อันนี้มาลองให้ดูนะอย่าไป ขี่ทำตรงทำตามเลยนะอันตรายนะผมว่า มีน้องหลายคนแล้วที่แบบเพิ่งซื้อ bigbike ใหม่เพิ่งอะไรใหม่แล้ว ยังขี่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดือดเดือดเลย ลืม feel นี้ไปหลายเดือนแล้ว2 เดือนแล้ว กลับมาทวงคืนความรู้สึก นะ เขายังเปิดปะวะเนี่ย ปิดแล้วมั้ง วันนี้วันจันทร์นี่หว่า กูว่าแล้วอุ้ยเปิด คิดว่าปิดนะ ปิดแล้วเหรอ จบเลย อดแดก